องค์ประกอบที่ สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม สี่ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาสภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล เก้า ยึดถือและปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ สิบ มีวินัยและการรักษาวินัยที่ดี มีการปฏิบัติตนตามกฎกติกามารยาท เช่น มีความตรงต่อเวลาในการปฏิบัติงาน เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญอย่างสม่ำเสมอ